ช่วงปัญหานรกแตกนะครับ ก็คือวันนี้ผมจะมาทำ แอปบัวหลวง iBanking อีกครั้ง เนื่องจาก เขาอัปเดตแอปพลิเคชันนะครับ ผมก็ กะว่าจะมาลองขอพินใหม่เผอิญว่าผมรีแอปพอดีด้วยนะครับ ผมก็เลยกะว่าจะทำใหม่นะครับ ก็คือแอปใหม่นะฮะโอเค มาเริ่มกันเลย อันดับแรกคือ การที่จะมาขอพินใหม่ทุกครั้ง เราต้องมาขอที่ตู้เสมอ หรือการลบแอป แล้วก็หรือคนที่จะเคยสมัครแล้วอยากจะโหลดมาใช้ใหม่ทุกครั้งนะฮะหรือลบอะไรเงี้ยเราก็ต้องกลับมาขอพินใหม่แล้วก็รหัสใหม่ที่ตู้เสมอนะฮะไม่สามารถ ใช้ บัตร ประชาชนนะฮะเลขบัตรประชาชนเบอร์มือถือเพื่อล็อกอินเหมือนธนาคารอื่นเขาได้นะครับ เราต้องมาขอใหม่ที่ตู้เสมอนะครับเสมอ นะฮะแล้วก็ใครที่จะมาสมัครใหม่ที่ตู้ก็สมัครได้นะครับ แต่ว่าผมไม่มีวิธีการทำให้ดูผมลืมถ่ายนะครับโอเค ตอนนี้ เข้ามาที่ตู้นะเข้ามาที่เลือกเมนูนะครับเลือกเมนูภาษาไทยนะใครใช้ภาษาอังกฤษก็ใช้ภาษาอังกฤษไปนะครับ จากนั้นก็จะมาดูที่หัวมุม ซ้าย บนสุดนะครับ ที่เป็นเขียนว่าสมัครและปรับเปลี่ยนบริการบัวหลวง mBanking และ iBanking นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับเลือกหัวข้อนี้ จากนั้นก็มามีคำเตือนนะครับ มีคำเตือนให้กดยืนยันการทำรายการนะครับ ก็เป็นคำเตือนโปรดระวังระมัดระวังมิจฉาชีพอะไรต่างๆนะครับ แล้วกด ยืนยันไป นะจากนั้นก็จะมีสาม choice นะฮะจากนั้นพอเข้าพอยืนยันเสร็จแล้วก็จะมีสาม choice ให้เราเลือกนะครับ ใครที่จะสมัครใหม่ก็เลือกอันบนนะครับ ใครที่จะมาขอพินใหม่นะครับ หรือรหัสใหม่ก็เลือกอันกลางนะครับหรือนะฮะอันที่สองนั่นเองหัวข้อที่สองนะครับ ขอพินใหม่และ User ไอ ดี ใหม่สำหรับผู้ใช้บริการอยู่แล้วนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ โอเค จากนั้นก็มาเลือกยืนยันประสงค์ในการขอพินใหม่นะครับ ก็คนตกลงไปนะครับ โอเค จากนั้น มาถึงหน้านี้นะครับ ให้ใส่รหัสพินสี่ตัว พินเนี่ยเราจะใส่อะไรก็ได้สี่ตัวนะครับ แต่ขอให้มันเหมือนกันแล้วก็เอาไปใส่ในแอปนะครับ แต่มาขอทุกครั้งก็ ควรใส่พินเดิมหรือเปลี่ยนพินใหม่แล้วแต่ท่านผู้ชมนะฮะ แต่ครั้งนี้ผมเปลี่ยนพินใหม่นะครับ ผมจะเปลี่ยนพินใหม่ทุกครั้งที่ผมมาขอนะฮะ ครั้งก่อนใช้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ครั้งนี้ก็มาใช้ หนึ่ง สี่ตัวนะครับหนึ่ง สี่ตัวโอเค นะฮะ โอเค ผมใส่หนึ่ง สี่ตัวไปนะ โอเค กดทำรายการต่อไปนะครับ แล้วก็มาใส่อีกครั้งนะครับ ครั้งที่สองนะฮะ ก็ใช้หนึ่ง สี่ตัวเหมือนเดิม โอเค มัวนิดนึงแล้วก็กดยืนยันนะครับจากนั้นเราใส่เสร็จแล้วก็มากดยืนยัน นะครับ จากนั้นให้ใส่เบอร์มือถือนะครับ ตอนใส่เบอร์มือถือเนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวพอใส่เบอร์มือถือเสร็จแล้วก็กดถูกต้องไปนะครับ พอใส่เบอร์มือถือเสร็จจากนั้นก็ กดยืนยันแล้วก็ปลดรอสักครู่นะครับจากนั้น ก็จะมีสลิปเด้งออกมานะครับแล้วก็มีบัตร เอ ที เอ็ม เด้งออกมาแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับจากนั้นก็มาดูต่อที่มือถือเรานะครับเข้ามาที่มือถือเรามือถือเราก็จะมี เอส เอ็ม เอส ส่งมานะครับที่เบอร์มือถือนี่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 ครับอันนี้อันนี้นี่ นะฮะนี่คือ user ใหม่นะครับ user ใหม่นะฮะสำหรับ คนที่มาขอนะฮะเขาก็จะส่ง user มาใน อะไรนะใน มือถือเรานะครับในมือถือเราเรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็มาเข้าแอปนะครับมาเข้าแอปพลิเคชันนะ การขอ PIN ทุกครั้ง PIN จะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ user ใหม่นะฮะ user และ PIN อ่ะ มันจะอยู่ได้ สองถึงสาม วันถ้าหมดเวลานั้นก็จะใส่ไม่ได้แล้วหรือใช้ไม่ได้แล้วนะครับก็เพื่อป้องกันคนอื่นเอาไปใช้ต่อนะครับถ้าถ้าจะมาขอใหม่แล้วก็เข้าเอ้ยถ้าหมดเวลาเราก็ต้องมาขอใหม่ที่ตู้นะครับตอนนี้เราเข้ามาหน้าแอปพลิเคชันแล้วนะครับก็คือการใช้แอปเนี่ยไม่เกินใช้ตั้งแต่หกโมงไม่เกินสี่ทุ่มนะฮะแอปของนี้การเข้าใช้นะถ้าเกินสี่ทุ่มแล้วมาขอก็มาขอไปก็ยังใช้ไม่ได้ต้องมาใส่ตอนเช้านะฮะตอนนี้สามทุ่มยี่สิบแล้วนะฮะกดเริ่มทำ ถ้ากดเริ่มใช้งานนะครับรหัสบัตรรหัสประจำตัวนะฮะรหัสประจำตัวก็ ไอ ดี นั่นเองครับ ไอ ดี นะฮะก็ผมไปก๊อปมาเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่า มัน เอ่อ ไม่ดี เอ๊ะ คัดลอกโอเค นะครับผมไปคัดลอกมานะฮะจากนั้นก็มาใส่นะฮะ ไอ ดี ประจำตัวนะครับจากนั้นก็รหัสสลับนะฮะที่เราไปใส่ในตู้นะครับผมใช้หนึ่ง สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่โอเคจากนั้นก็ให้กดต่อไปนะฮะ ยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะที่ผมอยากรู้คือมันยังเหมือนเดิมหรือเปล่าที่ผมมาทำอีกครั้งนะฮะการขอพินอะไรเงี้ยมันยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะคุณกำลังเปิดใช้บริการ mBanking โอเคมันก็มี เอส เอ็ม เอส ส่งเข้ามานะฮะ ก็จากนั้นก็มาใส่รหัสบัตรประชาชนนะครับ ข้างล่างนี่เป็นอีเมลของบัญชีนี้นะฮะก็คือผมมีหลายอีเมลนะฮะแต่อีเมลนี้ผมทำมาเพื่อแล้วก็บัญชีนี้ผมทำมาเพื่อ รีวิวโดยเฉพาะนะฮะก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะดังนั้นก็ใส่รหัสบัตรประชาชนนะครับอันนี้ผมขอปิดไว้นิดนึงนะ โอเคใส่เสร็จแล้วก็กดต่อไปนะครับเมื่อกี้ผมกดไปแล้วนะจากนั้นก็เบอร์มือถือเบอร์นี้ใช่ไหมนะฮะมันก็ยืนยันเบอร์มือถือนะครับมันก็พอเข้ามาเสร็จแล้ว มันก็จะให้ยืนยันเบอร์มือถือโดยการส่งรหัส โอ ที พี มานะครับ โอ ที พี ของผมคือ โอ้โหยาวอยู่เนี่ยตอนนี้เราก็มาใส่รหัส โอ ที พี ก่อนนะ ตอนนี้ก็มี B อ่า เชี่ยเดี๋ยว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 มันมีเวลาด้วยนี่หว่า เบนละ กี่ตัวเนี่ยอ่าเจ็ด เจ็ด สี่ สองสองห้าหนึ่งโอเคนะฮะก็เจ็ดสี่สองสองห้าหนึ่งอันนี้มันส่งเข้ามานะอันนี้ก็จะมีรหัสหกตัวนะฮะหรือรหัสเข้าแอปนั่นเอง โอเคผมใส่ไปแล้วหนึ่งครั้งนะฮะแล้วนี่ใส่ครั้งที่สอง โอเคจาก โอเคจากนั้นก็เข้ามาสู่หน้านี้นะครับเรียบร้อยนะดำเนินการเรียบร้อยนะครับแอปคู่ใจนะฮะกดต่อไปนะครับแล้วก็ลงทุนง่ายอะไรอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาจะมีบอกนะ สายฟรี ลิงโชนะกก็เข้ามาหน้าบัญชีแล้วนี่ครับ โอเคสัญลักษณ์รูปกุญแจนะครับก็นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะความปลอดภัยพร้อมใช้งานบริการนะครับแล้วกด เลื่อนดูนะครับเขาจะแนะนำนะฮะเขาก็จะแนะนำเรานะครับอ่าโอเค เอ่อโอนเงินเติมเงินแล้วก็จ่ายนะครับก็อันนี้แจ้งเตือนนะฮะโอเคนะครับก็กดตกลงไปนะครับตอนนี้ก็เข้ามาสู่หน้าแอปใหม่นะครับหน้าแอปเรียบร้อยนะครับก็ถือว่า รู้สึกว่าการใช้งานง่ายกว่าเดิมนิดนึงหรือเปล่านะก็การเข้าใช้งานง่ายกว่าเดิมนิดนึงนะ สำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันง่ายกว่าเดิมนิดนึงหรือ หรือมัน หน้าจอใหม่หน้า แอปใหม่ก็ไม่รู้ผม ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่ามันเข้าง่ายกว่าเดิมนะครับแล้วก็ แต่การที่ไปขอพินใหม่ทุกครั้งเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับก็ก็ดีนะครับสำหรับผมนะฮะ โอเคจากนั้นมาดู อะไรต่างๆนะฮะก็มีโอนเงินนะก็ โอเค นะฮะ ก็ประมาณนี้ เติมเงิน ก็โอเค ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่เติมเงิน จ่าย เลือกบริการ หมวดหมู่ อืม อ่าเช่าซื้ออ่า เลสซิ่งก็ โอเคอยู่นะ แล้วก็บัญชีดูข้างล่างอ๋อ เงินในบัญชี โอนได้นะ โอนได้นะผมมีแค่นี้แหละมันมันมันไม่ได้เป็นบัญชีแบบหลักอะไรขนาดนั้นไงมันเป็นบัญชีที่เอาไว้ใช้สำหรับเอ่อเขาเรียกอะไรนะมารีวิวนะฮะแล้วก็ไว้สำหรับซื้อเกมนะครับก็คือโอนเงินเข้ามานี้แล้วก็ซื้อเกมซื้ออะไรซื้อซื้อ เอ๊ะแล้วทำไมเราไม่ใช้บัญชีอื่นซื้อวะกูผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเป็นบัญชีแอบเก็บนะฮะเป็นบัญชีแอบเก็บตังค์นะครับก็แอบแอบซื้อมากกว่าเรียกบัญชีแอบซื้อนะครับก็มาที่หน้าตรงกลางธุรกรรมนะครับแล้วก็มีการลงทุนนะฮะการลงทุนนี้ เอ่อ ลงทุน อืมไม่รู้ผมใช้ไม่เป็นอันนี้ ผมอ่าอันนี้ก็เปลี่ยนรหัสผ่าน นะและน่าจะรหัสผ่านเข้าแอปแหละนะครับ ก็วงเงินส่วนตัวเพิ่มบัญชีนู่นนี่นั่นนะครับก็ ประมาณนี้ละกันนะครับ ก็ถือว่า เอ่อ เขาทำแอปมาใหม่นะครับ เอ้ย มีพร้อมเพย์ด้วย มี คิว อาร์ code โอเค ไอ้พวกนี้ผมไม่รู้ว่ามันยังจะเป็นเหมือนแอปเก่าหรือเปล่านะฮะ ที่มันโอนไม่ได้หรืออะไรเงี้ย ผมยังไม่ได้ลองนะครับ ผมแค่เข้ามาให้ดูเฉยๆนะฮะ ตอนนี้ก็คง คง คง คงขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็ ก็เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวถ้ามันมีอะไรอัปเดตหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คงจะมาพูดถึงกันอีกครั้งนะฮะ ก็ในตอน ในเมื่อตอนนี้มันไม่มีอะไรนะครับ มันก็ แค่มาลองเข้าให้ดูว่ามันง่ายกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามัน อัปเดตแอปเข้ามาแล้วผม เผอิญจังหวะที่ผมลบแอปพอดีด้วยนะครับ ก็ ก็เลยกะมาทำให้ดูนะฮะ ก็ช่วง แอปอีหยังวะก็จะย้ายมาเป็นช่วงปัญหานรกแตก ไอ้ปัญหานรกแตกนะฮะ ก็คือ มัน มันไม่เข้า มันไม่เข้ากับคอนเซปต์ก็คือแอปอีหยังนะวะ แอปอีหยังวะนี่คือแอปใหม่นะฮะ สำหรับแอปใหม่ที่เข้าใช้งาน แต่อันนี้คือ ผมจะเรียกว่ามันเป็นปัญหามากกว่านะฮะ เป็นปัญหาสำหรับผมที่ผมใช้แบบไอ้ธนาคารบ้านี่อยู่นะฮะ ก็แต่ผมก็ยังใช้มันอยู่นะฮะ ก็โทษก็ไม่ได้นะฮะ มันก็ยังโอเคอยู่นะครับ ผมก็เลย โอเคนะฮะ ก็ในช่วงของปัญหานรกแตกก็คง มีแต่เพียงเท่านี้ ก็ขอฝากไว้ด้วยครับ บ๊ายบายครับผม